การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ 645 The Mist Blood Zombie หลังจากที่ยายตัวเล็กนั้นโพสต์คำอธิบายไอเทม Resurrection Monolith แล้ว ว้าว ไอเทมเนี้ยเจ๋งดีแฮะยายตัวเล็กก็ร้องขึ้นมา ทุกคนเองต่างก็เห็นด้วยกับเธอ ไอเทมนี้มีประโยชน์เมื่อใช้ในแผนที่ ถ้าไอเทมนี้ถูกใช้โดย healer แม้ว่าพวกเขาจะโชคไม่ดีโดนฆ่าทั้งปาร์ตี้ แต่ healer ก็ยังสามารถคืนชีพขึ้นมาได้ทันที และชุบชีวิตคนที่เหลือได้อย่างง่ายๆ ซึ่งไอเทมนี้ไม่ได้พิเศษแค่เฉพาะกับ healer เท่านั้น อันที่จริงใครก็ได้ประโยชน์จากมันหมด ปาร์ตี้จึงตัดสินใจยกไอเทมนี้ให้กับ Little Snow ไป ฉันว่านะ มันจะดีมากเลย ถ้าบอสตัวต่อไป drop Monolith มาด้วย นอกจาก Resurrection Monolith แล้วของหายากอื่นที่ drop ลงมาก็คือ SP หลังจากที่ทอยลูกเต๋ากันแล้ว Lost Dream ก็เป็นคนได้ไปแล้วก็ใช้มันทันที ไอ้บ้า Lost Dream เนี่ย ยิ้มออกมาอย่างกับว่ามันได้จับนมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ในส่วนนั้นดิสเลอร์ก็ข้ามของพวก Mythical ไป เนื่องจากไม่มีใครสามารถสวมมันได้ในตอนนี้ เธอก็ไปยังของระดับ Ethereal เลย ซึ่งอุปกรณ์ที่ได้มาก็มีหมวกและรองเท้าอีกคู่หนึ่ง หมวกนั้นมีชื่อว่า Crown of Sleeping Dead Defense บวก 64 Vitality บวก 4,356 Intelligence บวก 1,490 Spirit บวก 635 เมื่อสวมใส่เพิ่ม MP 2,980 หน่วย เพิ่มพลังโจมตี 5.6% ดูดซับ damage 641 หน่วย รอการตรวจสอบ เลเวลที่ต้องการ 140 ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง 20 เลเวล คงไม่มีอะไรต้องพูด มันก็สมกับเป็นอุปกรณ์ระดับ Ethereal แค่ status ที่ยังไม่ได้ไปวิเคราะห์เนี่ยก็สูงแล้วแฮปช็อตเองก็กระแอมออกมา แม้ว่าปาร์ตี้จะเคยเห็นของระดับ Ethereal มาหลายอันแล้ว แต่อุปกรณ์ชิ้นใหม่นี้มักจะสร้างความแปลกใจให้อยู่เสมอ มีผู้เล่น 3 คนที่สามารถใช้มันได้ ซึ่ง Little Snow นั้นก็ได้อุปกรณ์ก่อนหน้านี้ไปแล้ว ทำให้เธอปล่อยอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปให้คนอื่น หลังจากที่ผู้เล่น 2 คนได้ทอยลูกเต๋า มันก็กลายเป็นของดัฟโฟดิลที่ได้มันไป นี่น้องดิสเลอร์เร็วเข้า เอารองเท้ามาโชว์ได้แล้วเจ้าอ้วนฮันกวางตะโกนออกมาด้วยอาการหมดความอดทน เขาถอดรองเท้าให้ทุกคนได้ดู เห็นนี่ไหม เนี่ยเป็นรองเท้าระดับ Violet Platinum Level 120 ฉันต้องรีบเปลี่ยนแล้วนะ หยี เอารองเท้าไปไกลๆเลย มันเหม็น มันแย่ยิ่งกว่าเต้าหู้เน่าอีกรู้ไหมเนี่ย ดิสเลอร์พูดขึ้นพร้อมกับเอามือปิดจมูก เอ้า เหรอ ไหน ลองดมดูซิ กลิ่นลาเวนเดอร์เจ้าอ้วนฮันกวางดมกลิ่นรองเท้าของตัวเองดู แต่ท่าทางก็ทำให้ทั้งปาร์ตี้นั้นขยะแขยงแล้ว <laughs> ไม่เอาน่าฉันล้อเล่น มันไม่มีกลิ่นลาเวนเดอร์ซะหน่อย มันไม่มีกลิ่นเลยสักนิด ไม่เอาน่าพวก อย่าทำหน้าตาอย่างนั้นกันสิเจ้าอ้วนฮันกวางพยายามหาข้อแก้ตัว จากนั้นดิสเลอร์ก็ถอยไปที่มุมให้ห่างกับเจ้าอ้วนฮันกวางให้มากที่สุด ก่อนจะโพสต์ status ของรองเท้าขึ้นมา Golden Scale Thick Boots Ethereal Leather Armor Defense บวก 192 Vitality บวก 2178 Strength บวก 318 Dexterity บวก 745 เมื่อสวมใส่เพิ่มเลือด 4,350 หน่วย เพิ่ม damage 5.6% และดูดซับ damage 641 หน่วย รอการตรวจสอบ เลเวลที่ต้องการ 140 ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง 20 เลเวล รองเท้านี้มีไว้สำหรับโจรและ hunter เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นเป็นคนแรกที่ทอยลูกเต๋าและได้คะแนนไป 98 คะแนนเจ้าอ้วนฮันกวางฮึดฮัดออกมา และถอดรองเท้าอันเก่า เตรียมพร้อมที่จะใส่อันใหม่ ด้วยความมั่นใจที่ว่าเขาต้องได้รองเท้าคู่นั้นไปแน่ๆ แต่โชคก็ไม่ค่อยเข้าข้างเจ้าอ้วนในวันนี้ ฟรอสต์ไนท์นั้นทอยลูกเต๋าและก็ได้คะแนนไป 99 คะแนน ไอ้อ้วนน่ะนั่งร้องไห้อย่างกับเด็ก ซึ่งทำให้ทั้งปาร์ตี้นั้นต่างก็หัวเราะกันออกมา น่าเสียดายนะ ที่อุปกรณ์นี้มีพลังแค่ 70% ของปกติ แฮปช็อตเองก็ถอนหายใจออกมา ฉันเห็นด้วย เหมือนซื้อของกลับบ้านเลย คุณต้องรอจนกว่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปเปิดมัน แฟนตาซีสวีทฮาร์ทพูดขึ้นพร้อมกับพองแก้ม <laughs> ไม่เห็นต้องบ่นเลย มารีบกันดีกว่า ฉางเย่เตือนทุกคน ไม่นานหลังจากนั้น พวกโครงกระดูกก็ได้เริ่มหายไป และศัตรูก็กลายเป็นพวกซอมบี้แทน พวกมันทุกตัวส่งกลิ่นเหม็นออกมา และตอนเดินอยู่ก็ยังมีเศษเนื้อหลุดออกมาด้วย บางตัวถึงกับมีลูกตาหลุดออกมาจากเบ้า ฉากนี้มันน่ากลัวและชวนอ้วกอย่างมาก พวกมันมีชื่อว่า Miss Blood Zombie Elite Spectre Level 135 HP 2,700,000 Defense 3,540 Melee Attack 55,789 ถึง 65,334 skill ที่ 1 Infected Blood โยนเศษเนื้อเน่าใส่เป้าหมาย และทำให้เป้าหมายติดไวรัสซอมบี้ ทำ damage เงา 10,000 ใส่เป้าหมาย ทุกๆ 3 วินาที ถ้าเป้าหมายที่ติดเชื้อตาย ผู้เล่นคนนั้นจะเปลี่ยนเป็นซอมบี้ skill ที่ 2 Consume กลืนกินศพใกล้ๆ ฟื้นคืนเลือด 5% ต่อวินาที เป็นเวลา 10 วินาที บันทึก พวกนั้นคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่เกลียดทุกอย่างที่มีชีวิต หือ มันน่าเกลียดจริงๆอ่ะ ดิสเนอร์นั้นพูดขึ้นพร้อมกับร้องไห้ออกมา เธอหันไปหาเจ้าอ้วนฮันกวางแล้วมองเขาดูดีๆ อะไรอ่ะ เธอเพิ่งรู้สินะว่าพี่อ้วนคนนี้น่ะหล่อเจ้าอ้วนฮันกวางพูดขึ้นพร้อมกับยืดอกโชว์ ดิสเลอร์นั้นทำตาหรี่แล้วก็พูดขึ้น ถ้านายหล่อ ซอมบี้พวกนั้นก็ดูปกติแล้วนะ <laughs> เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นเป็นคนกวนตีนอยู่แล้ว บางครั้งหน้ากวนๆของเขายังทำให้คนอื่นชอบมาล้อเขาด้วย แต่ชายคนนี้ไม่ได้โกรธกับคำด่าที่คนอื่นพูดออกมาหรอก ไอ้อ้วนก็แค่ยักไหล่แล้วก็หัวเราะ พร้อมกับเดินออกไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สาวน้อยคนนี้ทำให้เขาโกรธไม่ได้หรอกนะ และทำได้แค่แลบลิ้นใส่ก็เท่านั้น ตอนนี้ skill แปลงร่างของ Starlight นั้นยังคงทำงานอยู่ ปาร์ตี้จึงยังสามารถเคลื่อนที่ไปต่อได้เร็ว โดยการล่อ monster มาหลาย ๆ ตัว แล้วจัดการในครั้งเดียว แต่ในตอนที่พวกเขาเดินหน้าอยู่นั้น พลังโจมตีของ monster เองก็อัปเกรดขึ้นมาด้วย ไม่นาน หลังจากนั้นพลังโจมตีของ monster ก็สูงเกินกว่าบอสระดับ mythical และสูงขึ้นไปถึงบอสระดับ ethereal เลย การฆ่านั้นก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ อย่างยากลำบาก แต่ว่าค่า EXP ที่พวกเขาได้นั้นก็เพียงพอให้ปาร์ตี้มีกำลังใจเดินหน้าต่อไปได้ ความคิดของทุกคนก็คือเดินหน้าต่อ เพราะมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะเก็บเลเวลในสถานที่แห่งนี้ เหตุผลที่สำคัญเบื้องหลังการฆ่าอย่างรวดเร็วนี้ก็คือจำนวน monster และตำแหน่งของพวกมัน ที่ปาร์ตี้ต้องทำในตอนนี้ก็แค่ต้องเดินหน้าต่อ ไม่เหมือนกับพวก monster พวกมันกลับยืนเป็นแถวเส้นตรง แม้ว่า monster ในที่นี้จะให้ EXP เพิ่มขึ้นมาแค่ 50% แต่ EXP ที่มันให้นั้นเป็น 2 เท่าของ monster ระดับปกติ เนื่องจาก monster เหล่านี้นั้นอยู่รวมกันเป็นฝูง 24 ชั่วโมงเนี่ยไม่น่าจะพอนะ ในตอนที่ Starlight ถอนหายใจออกมา ทุกคนต่างก็เห็นด้วยกับคำพูดของเขา หลังจากผ่านรอบนี้ไปแล้ว การเข้ามารอบหน้าก็คงอีก 30 วันให้หลัง ปาร์ตี้นั้นก็เดินหน้าต่อไปอีก แล้วก็เริ่มช้าลงเมื่อ skill แปลงร่างของ Starlight นั้นหมดลง จากนั้นปาร์ตี้ก็ได้มาไกลถึง 30% ของระยะทางทั้งหมด ถ้ารวมปาร์ตี้ของฉางเย่ด้วยแล้ว มีทั้งหมด 7 ปาร์ตี้ที่ทำการฆ่าบอสตัวแรกได้แล้ว ปาร์ตี้ที่เร็วที่สุดก็คือของฉางเย่ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ตามมาติดๆที่ 2 ก็คือ ปาร์ตี้ที่ใช้สะพานเดียวกัน ด้วยการรวมพลังกันทำให้ความเร็วของพวกนั้นเร็วพอๆกับของพวกฉางเย่เลย ถ้าด้วยความเร็วขนาดนี้ 2 ปาร์ตี้นั้นต้องตามพวกเขามาทันแน่ๆเลย และกลายมาเป็นปาร์ตี้แรกที่ไปถึงเส้นชัยได้ เฮ้ยมังกรเอ้ยมังกร ทำไมแกไม่โผล่ออกมาจัดการ monster บ้างนะ ฉางเย่รู้สึกรำคาญนิดๆ ที่ Rising Dragon Strike ของเขานั้นไม่ติดเลยสักครั้ง เฮ้ย อยู่ๆ Little Snow ก็อุทานออกมา มีอะไร ฉางเย่ถาม เขารู้ว่า Little Snow นั้นไม่ได้ตะโกนออกมาเล่นๆ ต้องมีบางอย่างแย่เกิดขึ้นแน่ๆเลย เฮ้ย ปาร์ตี้ Land of Savages นั้นเร็วขึ้นอย่างกับติดจรวดแน่ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการดู พวกนั้นต้องใช้ skill แปลงร่างในการเดินหน้าให้เร็วกว่าเดิม มีไม่กี่ปาร์ตี้ที่เห็นว่า Land of Savages นั้นเร็วขึ้นกว่าเดิม และใช้ skill แปลงร่างของตนเอง เพื่อรักษาช่องว่างของพวกเขา ประมาณคร่าวๆแล้ว ทุกปาร์ตี้เดินทางมาได้ 40% แล้วก็โดยเทคนิคแล้วพวกเขาใช้ skill แปลงร่างอันที่ 3 และ 4 เพื่อเดินหน้าต่อไป ฉางเย่ แล้วเราควรใช้ skill แปลงร่างอีกสักอันด้วยไหมล่ะ แฮปช็อตได้ถามออกมาด้วยความกังวล ปาร์ตี้นั้นมี skill แปลงร่างทั้งหมด 10 อัน และพวกเขาใช้ไปแล้วอันนึง มันน่าจะโอเคที่ใช้อีกอันนะ จุดหลักของการใช้ skill แปลงร่างเมื่อไม่ได้สู้กับบอสก็คือ skill AOE ทุก skill แปลงร่างนั้นจะมี skill AOE อันทรงพลังอย่างเช่น Crushing Strike ของฉางเย่ หรือไม่ก็ Shadow Serpent ของยายตัวเล็ก ดังนั้น skill แปลงร่างจึงทำให้ damage ของการโจมตีแบบ AOE นั้น เพิ่มขึ้นกว่าการจัดการเป้าหมายทีละตัวของพวกเขา ซึ่งสรุปได้ว่าการใช้ skill แปลงร่างออกมาจะให้ประโยชน์กับพวกเขาอย่างมาก ฉางเย่ก็ได้เงียบไปสักพักก่อนจะตอบกลับมา นายบอกว่ามี skill แปลงร่างเหลืออีก 9 อันถูกไหม ทางเทคนิคแล้วเรายังเหลือ 11 ต่างหาก ฟีนิกซ์ต่างก็สามารถใช้ skill แปลงร่างได้ด้วย ฉันคิดว่าเรามี skill แปลงร่างพอ เพื่อเหลือใช้สำหรับบอสตัวสุดท้ายแล้ว งั้น Lost Dream นายเป็นคนจัดการ จริงเหรอ เย่ Lost Dream พยักหน้าอย่างพอใจ และแปลงร่างตัวเอง ซึ่งทำให้ตัวละครของเขานั้นกลายเป็นน้ำแข็ง ในตอนที่เดินอยู่นั้นจะมีชั้นน้ำแข็งก่อตัวขึ้นมา จนทำให้อากาศแถวๆนั้นหนาวขึ้น และความชื้นในอากาศเองก็เริ่มจับตัวกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งด้วย ตอนนี้ Lost Dream ได้ใช้ skill แปลงร่างออกมาแล้ว ปาร์ตี้จึงเดินหน้าต่อด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก Lost Dream นั้นได้ใช้ skill พิเศษของเขา ซึ่งสามารถใช้ได้แค่ในตอนที่แปลงร่างเท่านั้น เขาได้สร้างแม่น้ำซึ่งทำด้วยน้ำแข็งขึ้นมา และทำ damage มหาศาลใส่ศัตรู ซึ่ง skill นั้นส่งผลได้ไกลถึง 50 เมตร skill นี้มันเหมือนกับแม่เหล็กดูด monster monster จำนวนนับไม่ถ้วน ต่างก็พุ่งเข้าหาปาร์ตี้ แต่ก็โดนฉางเย่ สตาร์ไลท์ แล้วก็ยังฟีนิกซ์อีก 2 ตัวนั้นเข้าขวางทาง และยังมีคู่หูต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ซึ่งทำให้ monster จำเป็นต้องวิ่งวนไปรอบๆที่เส้นแนวหน้า ก่อนจะหาทางเข้ามาโจมตี Lost Dream ฉางเย่และฟีนิกซ์2ตัวก็โจมตีไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ว่าเบาเลย แม้ว่าฟีนิกซ์2ตัวนั้นจะไม่มี skill AOE แต่การโจมตีธรรมดาของพวกมันนั้นก็กว้าง และไกลพอที่จะทำ damage ใส่ monster ทุกตัวที่อยู่ในระยะ 10 เมตรได้ สัตว์ในตำนาน 2 ตัวได้จัดการพื้นที่ตรงหน้าได้อย่างง่าย ๆ เลย แต่แค่การโจมตีอย่างเดียว ปาร์ตี้คงทนไม่ได้นาน ถ้าไม่มีความสามารถ heal ของ Little Snow ต้องขอบคุณมรดกของเธอ ไม่งั้นแล้วเธอคงรับมือกับงานหนักขนาดนี้ไม่ได้แน่ๆ ปาร์ตี้นั้นสามารถยื้อต่อไปได้ด้วย skill แปลงร่างของ Lost Dream ซึ่งมี skill AOE ที่รุนแรง แม้ว่าการเดินหน้าไปยังเส้นชัยของพวกเขานั้นยังไม่ชัดเจน แต่ปาร์ตี้ทีมอื่นๆเองก็ได้ใช้ skill แปลงร่างอันที่ 4 และ 5 เพื่อให้ไล่ทันทีมของพวกเขา ที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือ ทีมของฉางเย่นั้นใช้ skill แปลงร่างไปเพียงแค่ 2 อันเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วคงไม่มีใครรู้ว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ พวกเขาจำเป็นต้องสู้ต่อไป จนกว่าจะรู้ผู้ชนะที่แท้จริง